วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านสมณะ ท่านสิกขมาตุและญาติธรรมชาวอโศก ได้เดินทางไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ คุณพ่อจิตร เพชรพรหม ซึ่งเป็นพ่อของคุณอาธัญญรัตน์ เพชรพรหม หรืออากอบ ซึ่งเป็นลูกสาวคนที่หกของคุณพ่อจิตร เพชรพรหมค่ะ ณ วัดบางไผ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี คุณพ่อจิตร เพชรพรหม เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยคุณพ่อจิตร เพชรพรหม ได้สมรสกับคุณแม่สร้อยทองสุข มีบุตรธิดารวมกัน เก้า คน ซึ่งทั้งคุณพ่อจิตรและคุณแม่สร้อย ได้เฝ้าทนุถนอมเลี้ยงดูลูกชายหญิง ให้ได้รับการศึกษาจนสำเร็จการศึกษาในระดับสูงทุกคนค่ะ เติบใหญ่เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่า และได้มอบชีวิตในการสร้างคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเป็นอเนกอนันต์ โดยทั้งคุณพ่อและคุณแม่ได้ทำตนเป็นแบบอย่างด้วยความขยัน ทำงานหนัก ไม่เคยมีคำว่าย่อท้ออยู่ในหัวใจ ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ในการตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินและศาสนา ท่านทั้งสองได้บริจาคที่ดิน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีมุมสวยและวิวสวยที่สุดแห่งหนึ่งบนเกาะสมุย ให้แก่วัดละไม เพื่อสร้างพระพุทธรูปปางทีปังกรบนยอดเขา ให้เป็นสาธารณประโยชน์ ให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกที่ไปเยือนเกาะสมุยได้กราบไหว้สักการะบูชา กระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต คุณพ่อจิตร เพชรพรหมได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลชลประทาน เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยโรคมะเร็งปอดค่ะ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณพ่อก็ได้จากไปอย่างสงบ รวมสิริอายุได้ แปดสิบเก้า ปีค่ะ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ คุณพ่อจิตร เพชรพรหม ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเนี่ยสอนให้เราทำอย่างนี้แหละค่ะ และวันนี้สิ่งที่พ่อสอนให้ทำอะอากอบได้ทำให้พ่อแล้ว และพ่อคงได้เห็นสิ่งที่พ่อสอนว่าลูกทุกคนที่เราอยู่เป็นลูกของพ่อ และวันนี้สมดวงวิญญาณพ่อเนี่ยทุกคนเนี่ยในครอบครัวที่พ่อเกิดมาอบรมบ่มเพาะเนี่ยเราได้ทำสิ่งที่พ่อสอนให้เราให้พ่อได้เห็นวันนี้ค่ะ